กำลังมองหาหูฟังแบบครอบหูอยู่หรือเปล่านะครับ แนะนำรุ่นนี้เลยนะครับ Thinkplus TH10 ของ Lenovo นะครับ ให้เสียงเบสที่กระหึ่มเต็มหูเลยนะครับ สามารถใช้ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมได้อย่างต่อเนื่องยาวนานมากถึง เก้า ชั่วโมงเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะน่าใช้ขนาดไหนไปดูกันเลยนะครับ unbox มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ของในหนึ่งกล่องก็จะมีหูฟังนะครับ สายชาร์จแบตหัวแบบ Type C สายแจ็ค เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็คู่มือนะครับ เรามาดูรอบๆหูฟังกันนะครับ ทางด้านในก็จะมีฟองน้ำนุ่มๆแบบนี้เลยนะครับ สัมผัสดูจะรู้สึกว่านุ่มเลยนะครับ ด้านนี้นะครับจะมีปุ่มควบคุมด้วยนะครับ ปุ่มหยุดเพลงเล่นเพลง เพิ่มเสียงลดเสียง สวิตช์เปิดปิดเครื่อง รูชาร์จแบต ช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ เดี๋ยวเรามาลองเชื่อมต่อฟังเสียงกันดูนะครับ อันดับแรกนะครับให้เราทำการเปิดเครื่องก่อนนะครับ ให้มาสไลด์สวิตช์ตรงนี้นะครับ ไปที่ปุ่ม on นะครับ จะมีไฟกระพริบขึ้นมาแบบนี้นะครับ ไปที่โทรศัพท์มือถือของเราเปิดบลูทูธขึ้นมา ค้นหาอุปกรณ์ที่มีชื่อว่า Thinkplus TH10 นะครับ กดเชื่อมต่อได้เลย ตอนนี้ก็เชื่อมต่อหูฟังไปที่โทรศัพท์มือถือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันดูเลยนะครับ ผมจะวางไมโครโฟนไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองใส่หูฟังให้ดูนะครับ ก็ครอบเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ปรับยืดเอานะครับ เราต้องการยืดยาวแบบไหนนะครับผม ให้เข้ากับรูปหัวของเรานะครับ ข้างบนเนี่ยก็จะหนึบๆนะครับ ไม่ลื่นนะครับ และผมได้ทดลองฟังเสียงแล้วนะครับ เสียงเบสเนี่ยก้องกระหึ่มดีมากเลยนะครับ เต็มสองรูหู เสียงดังฟังชัดมากเลยนะครับ แล้วก็ใส่สบายด้วยนะครับผม เพราะว่าด้านข้างเนี่ยเขามีฟองน้ำนุ่มๆให้ด้วยนะครับ ถ้ากำลังมองหาหูฟังแบบครอบหัวอยู่นะครับ แนะนำอันนี้เลยนะครับของ Lenovo รุ่น TH10 นะครับผม ให้เสียงเบสที่กระหึ่มดังฟังชัด แล้วก็เสียงแบบรอบทิศทางด้วยนะครับ ถ้ากำลังมองหาหูฟังแบบครอบหัวอยู่นะครับ แนะนำของ Lenovo รุ่นนี้เลยนะครับ รุ่น TH10 นะครับ สามารถดูหนังฟังเพลงได้ต่อเนื่องยาวนานมากถึง เก้า ชั่วโมงเลยนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีนะครับ ราคาเพียง สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับ และหูฟังเป็นระบบสเตอริโอเสียงรอบทิศทาง พอเราใส่ไปแล้วนะครับ เราจะได้ยินเสียงเบสอย่างชัดเจนเลยนะครับ กดสั่งซื้อที่รูปตะกร้าสีเหลืองนี้ได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ